ตั้งแต่ต้นรายการแล้วครับคุณผู้ชมเราได้บอกคุณผู้ชมว่าเขาเป็นช่างภาพมือทองที่ตอนนี้ดังมาก ไม่ใช่แค่ตอนนี้หรอกคือดังมานานแล้วล่ะนะฮะแต่เผอิญว่าตอนนี้มีคนแชร์รูปภาพสีที่สนามหลวงมากถึง
ครับ
ห้าหมื่น ครั้ง จนได้รับโอกาสพิเศษนะครับพิจารณาเป็นช่างภาพงานพระราชพิธี บอกตามตรงเลยสมัยก่อนที่เราเห็นภาพต่างๆ งานพระราชพิธี
ครับ
เราก็จะเห็นภาพที่แบบก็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 ชัดเจน
ใช่พี่
แต่เผอิญว่ามุมมองของเขาคนนี้นะครับมันมันต่างไง
อืม
นะฮะมันต่างไปจนกระทั่งหลายคนเห็นแล้วบอกว่าโอ้งดงามเหลือเกินนะครับเช้าวันนี้เราขอต้อนรับคุณวินบัดดี้ครับอรุณสวัสดิ์ครับพี่วิน
พี่วินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่วิน
อรุณสวัสดิ์
สวัสดีค่
ครับ
ครับพี่วิน
ะ
ภาพสวยมากนะพี่นะ
ขอบคุณครับ
อืม
ภาพสวยจริงๆ
คือพี่ก็ถ่ายปกติของพี่อยู่แล้วใช่ไหมคะภาพที่เขาแชร์กัน
เอ่อ ใช่ครับจริงๆผมก็ถ่ายแล้วก็ลงเป็นปกติอยู่แล้วครับหมายถึงว่าเวลามีมีเรื่องหรือว่าไม่ใช่มีเรื่องเวลามีโอกาสอะไรที่ที่เราน่าจะผมเป็นช่างภาพอะครับ
ตอนนั้น อืม จ้ะ เราก็เก็บภาพไว้อยู่แล้ว
หน้าที่มันก็คือคือการเก็บ moment ต่างๆอารมณ์ต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
วันนั้นวันที่เคลื่อนพระศพเนี่ยคือรู้เลยว่าฉันต้องไปอยู่ตรงนั้น
เอ่อใช่ครับจริงๆคือคือทราบเรื่องกันทั้งหมดก็คือวันที่วันที่สิบสามนะครับ
ใช่
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บก็วันนั้นคืนนั้นก็คือรู้สึกว่าคนไทยทุกคนต้องทำอะไรสักอย่าง
ค่ะ
ในในสิ่งที่ตัวเองทำได้เพื่อทำดีสิ่งที่ผมทำทำได้ดีที่สุดก็คือเรื่องของการถ่ายภาพ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่าถ้าผมออกไปทำให้คนที่ไม่ได้มีโอกาสมาได้เห็นผมว่าคนอีกหลายล้านคนน่าจะดีใจน่าจะรู้สึกมีส่วนร่วมกับกับพระราชพิธีมากขึ้น
ครับ
ฮะ
ครับ
พี่วินอยู่ตรงไหนอะคะวันนั้นที่ไป
ตั้งแต่ตีห้าไปที่ศิริราชก่อนเลยครับ
อืมเริ่มต้นที่ศิริราช
แล้วก็ ใช่ครับก็พยายามหามุมหาโอกาสมันจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะถ่ายตรงนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายก็คือไปเริ่มที่ที่วัดพระแก้วครับ
ไปคนเดียวเลย
ไปกับไปกับเอ่อไปกับทีมครับแต่ว่าตอนถ่ายทีมคือไปเป็นเพื่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าก็ต้องช่วยช่วยกันดูแลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
ครับต้องบอกว่าภาพของพี่วินที่ถ่ายเนี่ยเป็นภาพสีด้วยพี่วินนี่คือตั้งใจให้ถ่ายเป็นภาพสีเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพิ่มผมว่าทุกคนไม่ใช่เพราะคนไทยครับแทบจะทั่วโลกรักในหลวงเอ่อเราเศร้ากันแน่นอนครับแล้วทุกอย่างตอนนั้นของบ้านเราเป็นขาวดำแทบจะหมดเลย
ครับ
ค่ะ
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ในหลวงไม่อยากจะได้ผมว่าน่าจะไม่อยากจะเห็นคนไทยร้องไห้ไม่อยากเห็นคนไทยเศร้า
ครับ
อยากจะเห็นคนไทย recover กลับมาได้เร็วที่สุดใช้ชีวิตต่อไปทำดีให้ได้เยอะที่สุดผมเลยอยากให้มันมีบางมุมที่ยังเป็นเป็นสีให้คนไม่เศร้ามากอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับ
อื ม
ครับผม
ตอนนี้แชร์กันน่าจะมากกว่าห้าหมื่นแล้วมั้ง
ใช่ครับ
เป็นแสนแล้วไหมคะ เยอะแล้วว่า
มันมีสองวันนะครับสองวันนี้รวมกันแสนกว่าครับ
แต่เป็นภาพที่
อืม
โอ้
คือเราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ได้เห็นมุมที่ที่เราไม่ได้ไม่ได้เห็นน่ะอย่างเมื่อกี้หลายมุมเลยอ่ะพี่วิน
ครับ
ใช่มันจะ
อยากให้พี่วินลอง
แสดงว่า
ครับ
ลองเรามีเวลานะลองอธิบายแต่ละภาพที่เราดูอยู่ในขณะนี้อันนี้แชะตอนไหนยังไงครับ
จ้ะ
อันนี้จริงๆตอนเป็นตอนท้ายแล้วครับอย่างถ้าอย่างรูปนี้คือเป็นตอนที่ที่คนเนี่ยเริ่มเอ่อตอนนี้น่าจะประมาณสักสามโมงได้ผมมานั่งอยู่นั่งอยู่ตรงนี้ครับนั่งอยู่แถวหน้าเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่สิบโมงอะครับแดด
อ่า
อืม
ร้อนตลอดเวลาแล้วคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองไม่มีที่นั่งครับพยายามจะหาที่นั่งด้านหน้าหรือว่าโดนผลักดันมาจากอีกฝั่งนึงนี้ครับก็ก็พยายามใช่พยายามหาที่อยู่กันครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่ทหารตำรวจเริ่มผลักดันคนออกให้ให้สร้างความเป็นระเบียบให้เคลียร์พื้นที่ด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคลื่อนตัว ค่ะ
ต้องเข้าใจว่าคุณวินเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทาง ทางวังมอบหมายให้หรือว่าทางรัฐบาลมอบหมายให้มาถ่ายภาพ
ครับ
อันนี้คือไปด้วยใจล้วนๆแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะฮะ
ส่วนตัว
ครับ
ภาพนี้คือภาพตอนไหนครับ
ตอนนี้คือเริ่มเริ่มใกล้ๆจะเริ่มขบวนแล้วครับ
ครับ
ก็ก็นี่เป็นเอ่อถ้าเอ่อเป็นตำรวจม้าครับ
ครับ
เริ่มเริ่มพยายามทยอยเข้าไปประจำที่ครับ
ครับ
พี่วินคือความจริงเลยใช่ไหมอ้นถามเพื่อนหลายคนที่ได้ไปตรงนั้นคือไม่มีไม่มีความรู้สึกร้อนหิวลำบากอะไรไม่มีทุกคนคือพร้อมที่จะอยู่ตรงนั้นหลายๆชั่วโมงได้
ครับ มีครับ
มีบ้างบางแวบ
มันมันมีมีอยู่แล้วครับแต่ว่าเราอยากจะอยู่ครับ
นี่ไงไม่มี
อืม
ยังไงเราก็จะอยู่ไม่มีใครกลับครับ
อยากกลับ ไม่มีใครกลับ
ผมเห็นคนออกไปจากจุดนี้ครับน่าจะประมาณสักสองคนโดยที่ไม่ได้เดิน
ค่ะ
อืม
คือโดนหามออกไป
โดนหามออกไป
อ๋อเป็นลม
ใช่คือ
อืม
นึกออกไหมครับว่ายังไงก็จะอยู่ครับ
เขาทนอดทนจน
จนจนขาดแล้วครับถึงจะถึงจะโดนหิ้วออกไป
ไม่ไหวแล้ว พี่ได้ถ่ายไว้ไหมคะตอน
มีครับมีครับ
มี
แต่ไม่ได้อยู่ในชุดนี้
วันนั้นผมไม่ได้ไปนะแต่ว่าข้อมูลบอกว่าวันที่มีขบวนเคลื่อนพระบรมศพเนี่ยใช้เวลาถ่าย ถึงสิบสองชั่วโมง
เอ่ออย่างอย่างที่แจ้งครับคือเราเริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตีห้าครับออก
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ไปครับแต่ว่าจุดที่นั่งและนั่งร้อนๆโดยที่ไม่ได้มีร่มเลยเนี่ยอยู่ประมาณหกชั่วโมงครับ
หกชั่วโมงนั่งอยู่ตรงนั้น
ครับ
ใช่ครับแต่ว่าหกเป็นหกชั่วโมงที่เราจะรู้สึกว่าคนไทยรักกันนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมผมไม่ได้มีเวลาแบบว่าที่จะไปเอ่อผมอยากถ่ายมุมอื่นด้วย
ค่ะ
ผมก็เลยพยายามจะเดินไปรอบๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีมีพี่กลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเขาจองที่ไว้
ครับ
ผมก็เลยไปคุยกับเขาก่อนว่าเดี๋ยวผมกลับมานะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็ผมได้เดินรอบๆได้บ้างอะไรเงี้ยก็จะสังเกตว่าคนแถวนั้นไม่ว่าจะใครจะหิวน้ำใครหิวข้าวใครจะเป็นลมใคร
อืม
ใครไม่ไหวแล้วเงี้ยทุกคนจะช่วยกันหมดครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนไกลๆก็จะส่งน้ำหากันนู่นนั่งซึ่ง
ช่วยเหลือกัน
วันแรกเป็นวันที่ทุกคนซื้อเองนะครับ
อืม
ไม่ได้มีไม่ได้มีใครหิ้วน้ำมาให้เราเยอะมากอะไรเงี้ยครับหกชั่วโมงผมเห็นรถมีอยู่คันเดียวที่เอาน้ำมาแจก
ครับ
อ
อืม
นอืกนั้นก็จะเป็นว่าเป็นอาสาสมัครนู่นนี่นั่นนิดหน่อยแจกยาดมอะไรพวกนี้มีบ้างแต่ว่าวันแรกนี่เป็นอารมณ์ที่ต่างจากวันนี้ไปโดยสิ้นเชิง
ม นี่ไงดูแต่ละภาพสิ
ภาพไหนที่ประทับใจที่สุดพี่มีไหม
เอ่อจริงๆก็ประทับใจเยอะครับจริงๆเนี่ยแถวนี้แถวนี้ก็ นี่นั่ง
นี่เขาก็ปักหลักกันเลยเนอะพี่หลายๆชั่วโมงอ่ะ
ใช่ ไม่ไปไหนเลยนะครับ
อืม
แล้วลองนึกออกนึกไหมครับว่าพื้นจะร้อนแค่ไหน
อืม ครับ
เออใช่ร้อนมาก
มันร้อนมากครับ ร้อนมากแต่ว่าแล้วห้องน้ำก็ไม่มีนะครับ วันแรกนะครับอะไรไม่มีอะไรพร้อมเลยครับห้องน้ำมีมีอยู่มีรถสุขาอยู่คันสองคันอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีใครลุกขึ้นไปครับ
เพื่อจะเข้าห้องน้ำไม่มีอยู่ตรงนี้กัน
ไม่มีครับต้องเฝ้าอยู่ที่ที่ตัวเองนั่งครับพอออกไปแล้วเนี่ยคืออย่างผมอยากออกไปถ่ายมุมอื่นให้เห็นด้วยเนี่ยผมออกไม่ได้เพราะว่าถ้าผมออกไปแล้วผมเข้าไปจุดนี้ไม่ได้แล้วครับ
เข้ายากแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
ล่าสุดนี้ได้รับโทรศัพท์สายตรงนะครับจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ใช่ครับ
ท่านวีระ
ใช่ครับ
นะขออนุญาตใช้ภาพชุดนี้ทำหนังสือครับคุณผู้ชมจดหมายเหตุฉบับประชาชน นะท่านไปเห็นภาพจากที่ไหนครับพี่วิน
ใช่ครับ เอ่อรูปนอกจากแชร์อยู่ในในใน Facebook แล้วครับมันก็ได้ลามออกไปใน ไลน์
ค่ะ
อืม
แล้วพอใน ไลน์มันก็ไปเรื่อยๆจนท่านท่านเล่าให้ฟังว่าท่านไปได้จากเพื่อนที่เป็นต่างชาติ
แชร์กัน
ส่ง
แล้วท่านโทรหาพี่เองเลยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็ส่งกลับเข้ามาแล้วก็ให้ตามหาแล้วก็ได้เบอร์โทรศัพท์ได้ชื่อได้ที่อยู่มาอะไรเงี้ยครับแล้วท่านก็ก็ให้เกียรติมากๆครับโทรมาด้วยตัวท่านเองครับผมก็ก็ก็
ครับ ครับ
อืม
งงแล้วก็ตกใจแล้วก็ดีใจแหละครับ
ท่านพูดว่าอะไรคะที่โทรมา
ท่านก็บอกว่าท่านเป็นใครครับแล้วก็บอกว่ารูปเนี่ยรู้ไหมว่า
ค่ะ
มันดังมากมันไปไกลถึงต่างประเทศ
อืม
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ท่านได้มายังไงแล้วก็ ท่านอยากขอลิขสิทธิ์ไปใช้
ครับ
อะไรเงี้ยครับขออนุญาตในการเอารูปไปใช้
อืม
อืม
ต่อในในจดหมายเหตุหรืออะไรทั้งหลายแหละที่ตอนนี้เรากำลังเตรียมการอยู่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้จริงๆจริงถ้าถ้าพูดต่อก็คือตอนนี้จะมีช่างภาพอยู่หลายสิบท่านที่เข้ามาอยู่ในโครงการนี้ด้วยกันแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือก็คือจะเป็นทีมที่จะออกไปถ่ายเวลาที่มีงาน
ครับ
ครับ
อันนี้หมายถึงที่ที่ท่านติดต่อมาสิบคนนี้เหรอคะ
เอ่อตอนนี้ผมจะเป็นหนึ่งในประมาณประมาณเอ่อเกือบเกือบร้อยคนครับ
ในสิบท่านนั้น อ๋อ
ทั้งมีทั้งศิลปินแห่งชาติมีทั้งช่างภาพอาชีพทั้งเอ่อช่างภาพจิตอาสาที่ออกมาช่วยกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะรวบรวมรูปแล้วก็มีแกลเลอรี่อย่างวันแรกจะเป็นวันที่ยี่สิบแปดนี้ครับที่
ค่ะ
ที่ท้องสนามหลวงเหมือนกัน
ตอนนี้ได้รับโอกาสจะได้เป็นช่างภาพที่ถ่ายงานใน พระราชพิธีครั้งต่อๆไปแล้วใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยก็คือไม่ใช่แค่ผมคนเดียวครับก็จะเป็นช่างภาพกลุ่มนี้ครับที่เวลาที่จะมีพระราชพิธีหรือมีงานเนี่ยครับก็ก็จะ ต้องมีหน้าที่ที่จะช่วยกันเก็บภาพพวกนี้ไว้เป็นประวัติศาสตร์
เห็นบอกเป็นเป็นความฝันของพี่วินด้วย
เป็นความฝันของผมจริงๆความฝันของผม ผมทำงานมานานแล้วอะครับ
ครับ
เอ่อผมก็มีคนรู้จักประมาณหนึ่ง มันก็ไม่ได้อยากได้อะไรเยอะกว่านี้นะชีวิตก็ได้ได้มาเยอะแล้วครับจากที่เริ่มต้นมา
ค่ะ
ความฝันผมผมรู้สึกว่าผมอยากถ่ายรูปในหลวงมากๆท่านไม่เคยหรือว่าเราไม่ค่อยจะเห็นรูปท่าน
อื ม
ในอริยาบถอื่นนอกจากนอกจาก ไปช่วยประชาชน
ค่ะ
ครับ
ยิ่งช่วงหลังๆเรายิ่งจะไม่เห็นเลยใช่ไหมครับผมผมว่าผมอยากรู้ครับว่าเอ๊ะปกติท่านอยู่ยังไงปกติท่านทำอะไรยังไงท่าน
ใช่ ทำอะไรบ้าง
เราไม่เคยเห็นรูปท่านนอกจากรูปข่าวครับ
ค่ะ
น้อยมากเลยผมอยากให้ท่านมี มุมอื่น <coughs> ที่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 เป็นท่านอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคือความฝันเฉยๆครับ
คุณออยออยจากทาง Facebook Live ส่งข้อความมาบอกว่าชอบคำพูดคุณวิน เป็นหกชั่วโมงที่คนไทยรักกัน นะครับ
ถ้าจริงหลายๆคนไปอยู่ที่นู่นจะจะรู้สึกได้ครับว่ามัน รักกันมากครับทุกคนผมว่าตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
อืม ครับ
ถ้าเราไปที่สนามหลวงตอนนี้ก็จะรู้สึกว่าไม่ว่าใครจะล้มใครจะหิวใครจะอะไรมันมีคนมาช่วยกันไปหมดนะครับ
ครับ
อืม
มันเป็นความสามัคคีที่ ที่เราไม่เคยเห็นภาพแบบนี้จริงๆนะ
อืม
คือสามัคคีกันมากอ่ะแล้วก็เอื้ออาทรมีน้ำใจให้กันอ่ะซึ่งปกติเดี๋ยวจะมีแซงแถวมีมนุษย์ป้าเนี่ยช่วง
มากครับ
อืม
นี้ไม่มีมนุษย์ป้าก็น่ารักด้วย
มนุษย์ป้าช่วงนี้หายไปนิดหนึ่ง
ต้องครับ
มนุษย์ป้าน่ารักเลย
ต่อคิวกันเป็นแถวเลยฮะดีมากๆซึ่งรูปพวกนี้เนี่ยพี่วินก็ใจดีด้วยนะฮะให้โหลดฟรีใช่ไหมครับพี่วินครับ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
โหลดเก็บไว้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือผมผมแปะไว้ให้เป็นลิงก์นะครับมีมีแบบว่าเป็น high res ให้ให้ใครอยากจะเก็บไว้
ดีจังเลย
ในในในช่องทางไหนครับพี่วินถ้าจะไปโหลด
ก็ตามสบาย อยู่ใน Facebook ผมเลยครับอยู่บนเพจครับ
ครับเนี่ย Buddy's Wedding เนี่ยแหละครับ
นี่
ใช่ครับ
เข้าไปและภาพไหนที่คุณชอบคุณก็โหลดนี่ผมสามารถโหลดและโพสต์ได้เลย
อืม
ได้เลยครับ
ได้เลยใช้ได้เลย
นะครับอันนี้อันนี้อันนี้
ไม่เสียลิขสิทธิ์
น่าน่ารักมาก
ใช่ครับ
ครับ
น่ารักมาก
อะไร อะไรก็แล้วแต่ที่จะที่จะนำไปใช้ครับแล้วไม่ได้มีเอ่อเรื่องของของ commercial มาเกี่ยวข้องครับ
ครับ
เอ่อใช้ได้หมดเลย
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่คนไทยอยากจะใช้อยากจะทำให้ตัวเองรู้สึกว่าลำลึกถึง
อืม
พระคุณทั้งหลายแหล่ของพระองค์ท่านผมยินดีครับและผมเชื่อว่าช่างภาพที่ลงไปทำแบบนี้หลายๆคนก็ก็รู้สึกเหมือนกันแล้วก็ทำแบบนี้เหมือนเหมือนกันครับ
โอ้พี่วินน่ารักมาก
ครับ อืมนะครับ
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายให้พี่วินฝากถึงคนที่กำลังจะไป ถ่ายรูปที่สนามหลวงบ้างไหมครับเอ่อเพราะว่าแน่นอนมันมันก็คงมีบางอย่างที่พี่วินอาจจะเห็นแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่า
โอ้โห
ครับ
ก็ เยอะมากเลยนะครับจริงๆถ้าผมไปผมไปตั้งแต่วันแรกไงครับวันแรก
ครับ
ความรู้สึกของของทุกคนที่อยู่ที่นั่นหรือความรู้สึกผมเองมันมันค่อนข้างเพียวมากครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อแล้วผมก็ยุ่งแล้วก็ได้กลับไปทีประมาณวันที่สิบหกบรรยากาศที่กลับไปทีมันเปลี่ยนไป เยอะมากจนผมอยากจะลงไปถ่ายที่ผมผมถ่ายไม่ได้
อืม
มันกลายเป็นเฟสซีฟมันกลายเป็น แทบจะเป็นงาน อะไรสักอย่างที่มันดู ทำให้เราไม่สบายใจครับ
อ
อืม
ผมเห็นคนเซลฟี่ผมเห็นคนเซตอย่างที่เมื่อกี้พูดกันนะครับมีการ
ืม ค่ะ
ครับ
มีช่างภาพ มีการเซตกล้องมีการจัดมุมมองมีการ
อืม
ทั้งหลายแหละมัน มันเริ่มสะเทือนใจผมมากจนผมไม่ค่อยอยากจะไปที่ที่สนามหลวงเท่าไหร่ช่วงนี้
พอพี่จะจับภาพก็จะได้แต่เหล่านั้นเพราะแบบนี้เยอะถูกไหมคะ
มองไปเห็นแต่แบบนี้ครับมอง
โอ้
อืม
ไปมีแต่คนถ่ายรูปมองไปมีแต่คนเซลฟี่ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆทำได้แต่ผมว่า
นี่ไง
อาจจะเพลาๆลงแล้วก็แล้วก็แล้วก็ดูเรื่องกาลเทศะนิดนึงเนี่ยคือมันมีหลายๆอย่างที่ที่เราดูแล้วมันก็ก็ขัด
อืม จริงเข้าใจเราก็เคยเห็นต้องสำรวมมากกว่านี้
อืม อืม
ใช่
อืม
ไม่บางคนอาจจะไม่ได้ไปช่วงแรกๆอาจจะไม่ทราบว่าเราทำเพื่ออะไรไงเห็นเขาไปกันก็ไปแล้วก็แห่กันไปแล้วก็ไปแชะ อะไรประมาณนี้หรือว่า compose compose
อื มคอมโพสค่ะ
ใช่
เพิ่มยอดไลค์
compose compose นะฮะก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเช้านี้นะฮะเราคุยกับคุณวินบัดดี้ซึ่งต้องบอกว่าเขาให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสไปโหลดภาพทุกภาพเลยนะครับผ่านทางหน้า
ใช่
Facebook เดี๋ยวให้ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง Facebook ของของคุณวินนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับ
แม่สุดยอดจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เช้านี้แน่นอนต้องขอบคุณพี่วินด้วยขอบคุณในหลายๆด้านหนึ่งก็คือถ่ายทอดภาพสวยๆมาให้เราได้ชมกัน
ยินดีครับ
ครับ
นะครับสองก็คือ แชร์ภาพให้เราทุกคนได้นำไปแชร์ต่อด้วย
ใช่ครับ
นะครับในเช้าวันนี้หวังว่าเราคงจะได้มีโอกาสเห็นภาพงามๆอีกเยอะเลยนะเพราะหลังจากนี้ไปใน
รอดูนะคะ
ขอบคุณครับจะพยายามครับ
หลายๆพระราชกรณียกิจเราคงจะได้เห็นคุณวินนี่แหละ
ได้เห็น ค่ะ
นะฮะนะเป็นความฝันอันสูงสุดของชีวิต
อืม
นะที่ได้ที่ได้ทำนะครับ
ขอบคุณพี่วินนะ
ครับขอบคุณ
ยินดี
คะ
พี่วินนะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
นะครับคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
วินครับ
ครับผม
ะ